อ้าว อ้าว อ้าวหลุดหมดเลยกูก็หลุด มีใครอยู่ในห้องบ้างหรือหลุดหมดเลย
เอ๊ะ หลุดหมดเลย
ไอ้เจ๊หลุดป่ะ อ้าวไม่รู้
What
อ้าวมาอยู่ไหนนี่อ่ะแล้วเวลกูเหลือ 3
กูอยู่ เอ้า
อ้าวแล้ววงบีบกูอะไรเนี่ย
อะไรเด็กเกมไอ้เหี้ย
เวลกูเหลือ3แล้ววงบีบกู
เด็กกูกากแล้ววะ ก็ไปมันก็ไม่ได้หลุดดิสมันก็ไม่เหลืออะไรนี่หว่า
ไม่รู้ ไม่รู้บรกูมียา3 อัน
เอ้า อะไรวะ
พม่างง <laughs> คือไอ้เจ๊เดี๋ยวไอ้เจ๊จะอยู่แบบเจ็บปวด เฮ้ยแมลงม่อน
เอ๊ะฟองวาลีไอสัตว์แย่แล้วมันจะเข้ามันจะล่างไปสู้กับโอกอสไอสัตว์มึงรีบวิ่งมาเลย
เฮ้ยเสริมพลังหลบหลีบ เจ็ดแค่โคตรดี
เออ หนีแล้วมันจะมึงไปสู้กับโอกอสไอสัตว์
คืออะไรอ่ะ
มันจะไปสู้กับไอ้อันนั้นน่ะไอ้บอสยิงรัวๆน่ะไอ้ที่มึงต้องเอาธนูไปยิงมันน่ะนั่นแหละมันจะ
มึง โอ้
วางไปสู้กับตัวนั้นแต่มันได้เงินเยอะนะถ้าสู้ชนะน่ะ
แค่คิดก็ไม่อยากละ ฟองวาลีอันตรายอันตราย มานั่งคู่สู้เฮียนี่เลย หมอก
โอ้ยเฮีย
โอ้ย หมอกจริงไอ้เหี้ย
อ้าวไปแล้ว
อ้าว
มาหาแล้วไอ้สัตว์
มึงไปแล้วเหรอ
กูโดนมันไปเล่นแล้ว
ไอ้แปมไปแล้วเจสเอาไงดี
มึงเข้าวงมันสู้กับกูก็ได้นะ
โอ้ยกูโดนหาย
แม่งเอ้ย
ได้เดี๋ยวกูเข้าวงไปด้วย
โอ้ย เอ๊ะกูอยากได้กอธนูมาอยู่นี่หว่า ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย
มัน damage น้อยลงด้วยปะหรือว่ามันแรงกว่าเดิม
damage น้อยลงไหมมันเป็นเวลน้อยๆอ่ะ
เอาเวทไปกูมีเวทอยู่
อ่ะโอ้เป็นหนีกูนะ เยี่ยมจะ
เฮ้ยตัวแม่ง FPS ตกด้วยเฮีย ลดเลย 20 FPS
เออ เออ
โอเคดีอยู่แม่งเลยต่ำเนี่ยสบายหน่อย ไหนตังอ่ะ
น่าได้ประมาณ60,000 50-60,000
เอ้ยฟื้นฟู FP ไม่ใช่จอก เอ้ยฟื้นฟูเท่าไหร่ ชีวิตประสาทเนี่ยเอ้ยมันเข้ารูอ่ะมีมอนปะ
อืม มีนี่ไงเนี่ยตัวที่มึงรักกันนะครับ
ระดับบลูทูธเหรอ
Yes sir
โอ้
ไม่
เอานี่ไป นี่โควิด
โอ้โหเฮีย
โควิด
โลเฮียอะไรวะน่ะพี่
กูโควิด <laughs> กูโควิด <laughs> โควิดไอสัตว์
โอ้ย แรงมาก
ไอ้แป๊บที่บอกแรงกูที่ยังไม่โดนที่อะไรเลย โอ้โห
แรงมากเลยจะโดนตีอะไรนะ แรงก็แรง แต่
โควิด หายไป โอ้ โอ้ยนัดเดียวกูตายเลยเฮีย แม่งแบบป้องกูตายห่าเลยสัตว์ ไอ้ชินี่ กูเวล7นะโว้ย
โอ้ยโอ้โห เอามาตากูหายเลยแม่งต้องแรงขนาดนั้น
อมตะมึงหนึ่งครั้งต่อเกมวะหรือต่อแมตช์
หนึ่งครั้งต่อลุก
โคตรเฮียเลย
ไม่ดิมันหนึ่งครั้งต่อเกมมันแหละแต่ว่ามันต้องไป reset ที่พรอ่ะ อ๋อ ของกูไอเนี้ย
โอ้
ภาษีมันจะ reset ตอนนั้นตอนเข้าพรแต่ว่าไอ้เฮียกูตายไหมเนี่ยโอ้
โอ้ฟันกูมันเลยดีนะมีอมตะเจ็ดอยู่
กูเจอมึงเป็น Boss มึงไม่ได้ตีแรงขนาดนี้นะไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้
โอ้ ชิบหายแล้วมันจะปั่นกูตีเลย
ตีเจ็ดอยู่
ตีห้องเอา ก็ชาร์จตี มันจะแครป
แก๊ป ไม่โดนไอ้เฮียโง่โอ้
โอ้
โอ้โห
โหคิดบอกเคียอะไรวะนั่นน่ะน้องกูอยู่ข้างหลังมึงตีโดนข้างหลังได้ไง
โอ้ยนัดเดียว
โอ้
นัดเดียวกูตายเลย
โอ้ เหี้ยแล้วเราไปเกิดใหม่แล้ววะ
เกิดใหม่แล้วมาฆ่ามันทันปะ
ท่านเดียวท่านเดียวเลื่อนไม่รี
What the hell bro ทำไมมาเลื่อมน้อยวะ เฮ้ยกูมีไฟพูดด้วย
มันไม่ใช่มันเป็นเลือดของไอ้รถนั่นไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วไอ้เหี้ยก็ว่า ทำไมมาเลื่อนรถแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยดาบพลังเวลยังไม่ได้ทิ้งเลย น่าจะเปลี่ยนดาบ จบแล้วกู ไปเคลียร์ไวๆไป อ๋อไม่โดนมันโล มันนอกระยะนิดนึง
โอ้
โดนนิดนึง อ้าว ไอ้เหี้ยติดปีกว่ะไปไม่ได้
มาละ ไม่ตายแล้ว
อ้าวกูหลบได้ไงเอาเวท อ้าวเฮียแม่งตายก่อน มาแล้ววะ
อ๋อเดมเดดคิงไอ้สัตว์
บร มึงเคยสู้ล็อกมันไม่ล็อกตัวให้มันล็อก Nameless อะไม่ล็อกไก่อะ
โอ้ มันก็ไม่ต้องล็อกก็ได้
โอ้
ถ้าไม่ได้ยิงระยะไกลอะนะโอ้โหเหี้ย
ไฟแบบอันยาย
ปัญหาอะไรปัญหาเป็นบอสสอง มันเป็นบล็อกสองเฟส
เอาไปเลย Nameless King มึงต้องเจอไก่ป๊อกโอ้
แล้วก็ต้องเอาไก่มันลงก่อนมา
โอ้โดนอย่างเยอะโอ้
ล้ม
โอ้
ล้มล้ม รีบรีบเก็บเลยก่อนแล้วก็ไปเก็บเลือดใช้ตอนเฟสสองเฮีย
มานากูหมดเลย
เนี่ยอายแม่งโดดฟิวไปแล้ว มันมาอีกแล้วนึง
โอ้พี่ชายกลับมา กูว่าเปิดชิงลงมือก่อนเลยโอ้ยโอ้
พี่ชายเขากลับมาแล้ว
หายไป โอ้
โอ้โอ้ยแม่งรู้ได้ไงแม่งดักกูด้วยสัตว์ตีดักกูด้วยเอ้ยพี่ชาย
โปโปโปน้องโป โอ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ โอเคเจ๊แม่งจะแพ้รีใส่เลย มันลงมันลงมันลง เสียวอยู่ damage เราเหลือเหลือไอ้สัตว์
กูขอบ้างไอ้สัส
ลงโอ้ยเจมแพ้รี่ได้
เจอกู
เออ เออ เออ
เอ้ยเฮียอยู่ใต้ตีนยิงไม่โดน
ตาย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 เอ้ย
เอ้า Nameless King นี่สบายนะหว่าไม่เห็นโหดเลย
ไม่เห็นโหดเลยน้อง damage ค่อนข้างโหดเพื่อความเร็วพุทธร่างกายสร้างวายุน้ำแข็งเมื่อเริ่มพุ่งโอ้ย
การจะกด ถ้ามังกรใหญ่น่าจะเป็นเรื่องยากเพราะมันน่าจะเร็วสัสๆ มันเจ๋งอะเลยเหรอวะ
มีเจ็ดกูบับไอ้เหี้ย
บัฟแต่กูเป็นเฮียอะไรปิ้ว <laughs> เจ็บไปดิเฮียไปละ <laughs> เจ็บจริงไอ้เฮียกูก็เจ็บ
โอ้แม่งเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะเป็นแพ้รี่วะ
พี่ชายเล่นสายแพรรี่วะโหเนี่ย
มันจะตีทีหนึ่งอะ
เอานี่ไป ปิ้ว
โอ้
โอ้สไตล์หายหมดเลยเอานี่ไปอีกทีนึงปิ้ว เอาไปอีกทีนึงปิ้ว เฮ้ยมาตีกูอะยุ่งเลยทีนี้
จะอ่ะ
เอ้าหยุด
ไอ้เหี้ยเหี้ยไม่กด parry รัวๆเลย
เฮ้ย
พี่โอ้
สแปมพี่ชายสแปม
แม่ง spam parry เลยสัตว์ โอ้ยมันลบมันลบมันลบ
พี่ชายไม่เล่นปึงแต่พี่ชายกดสแปมไม่หยุดไอ้เหี้ย
นี่ แม่งแบบโอ้โหแม่งกดแบบ parry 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 แต่แม่งมาเดินมาตีกูไอ้สัส
Parry parry
ของแท้มาแล้ว
ปิว โอ้ shit
โอ้โหกูกิ้งยังโดนไอ้สัตว์
ถ้าคิดว่าแม่งกิ้งหลบยากมาก
รู้ท่านี้มัน
ถ้าแทงเสียบอะ โอ้ โอ้ไม่โดนไงเฮีย
กูยอมตามหน่อยก็ได้วะ มา
โอ้ยกูหลบผิดจังหวะไปทีหนึ่งเฮียโดนแทงคัดเดียวโคตรแรงเลยสัตว์
เดี๋ยวมันจะตามในกลางโอ้ย โอ้ยในกิ้งหลบโดนไอ้สัตว์
ไปไป
โอ้โหไม่ <laughs> ท่าไม่โคตรได้ กูว่ามันจะปาดกูไอ้สัตว์มันไปตัด
ไหนดูดิจะโดนป่าวะ
โอ้
หรือว่ากูจะโดนตีก่อนวะไอ้เหี้ย
หนีไปแล้วเพื่อน โอ้ ชิบหายแล้วกูลบไปเนี่ยโอ้
เออ
ยเกือบ
โดนเต็มที่เลย เฮ้ยโอ้ย มันผลักกูออกนอกวงไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยวงไอ้เจ็ดหมดก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ตามผิด
กูไม่รู้กูวิ่งอะไรไอ้เหี้ย
กิ้งหลบเอาละ
โอ้ ยเจอกูเลยเฮ้ยมันไม่มาเลย เฮ้ยหาใคร สายฟาน ไม่โดน
เจ๋ละโอ้
สายฟาน เหี้ยยากว่ะไม่โดนเลยวะ หิวก็จะหมดแล้ว
ไม่โอ้โอ้แย่ยังไม่มี
โอ้เหี้ยมันปาดกูทะลุโดยกูด้วยมันปาดไอ้เจ็ดทะลุโดนกูอีกเวน เหี้ย
เสียยาเยอะไปวะ
ยากูเหลือ2 อันละ
กูไม่เหลือสักอย่างแล้วเพื่อน
เฮ้ย กูจะเข้าเฟสการต่อสู้แบบของจริงเลย โอ้ยมาปาดกูเฉยเลยสัส
โอ้โหไม่ไปหามึงหมดเลยทำ
ไอ้เชี่ยนี่มันแล้วไอ้สัส ไม่โดนคุย อ้าวมันบาแล้วอ่ะ
โอ้โหมาแล้ววะ อันนี้
มองพื้นมองพื้น
หลบให้ดีเลย เอาพื้น โอ้โหเปลี่ยนธาตุ
โอ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ยกูไปโดน
ไฟฟ้าประธานนี้
เอาใจไปไฟฟ้ามันอยู่ไหน
เออ มันมาอยู่กูเป็นที่อะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์ เอานี่ไปแดกเหี้ยกูท่าไฟฟ้าเหี้ย โอ้ ต้องจะหาจังหวะได้ตีอ่ะไม่ได้ตีเลยวะ
ลบ มึงไอ้สัส เฮ้ยเจนแพรรี่ได้วะ
<laughs> กดขนาดนั้นได้ไหม โอ้
พี่ พี่
โพชั่นกูหมดละ เนี่ยการเดิมพันครั้งสุดท้าย
ยังต้องค่อยๆคุกไป
อย่าพึ่งนะเว้ย
ทำอะไร
เว้ยเริ่มไม่โดนแล้ววะ โอ้โห มันชาร์จดาบโอ้โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเด่นโอ้โอ้
โอ้ มันจะปักพื้นไปเลย
ไม่รู้วิ่งอะไรไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ เฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ยฟ้าไปแล้วเพื่อนระวัง
โอ้ย อีกนิดนึง
เฮ้ย
ปิ้ว โอ้ย แรงไปแรงไป เอาแล้ววะอะไรอีกอะโอ้ยได้เวลาวิ่งต่อยกับกูเออเมื่อยอะไรเงี้ย ไป กูอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเออไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่า
มา กู
นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
อานัทอ๋อ มันเปลี่ยนท่าแล้วว่ะเพื่อน
จะตายแล้ววะ
ลบแล้ว
ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้
ธาตุพิษไอ้
โอ้แม่งเปลี่ยนสีได้ไอติมวอลเหรอไอ้เหี้ย มาดิ
มัน
เออ โอ้ มีเอฟเฟกต์ตามพื้นด้วยไอ้เหี้ย อุ้ย
ล้มล้มเฮ้ย
โดนกูดิเอาเหี้ยหัวทิ่มไปสั่นกูพาไปโดนเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไม่ได้เสียแล้ว ตายไซสัต
กู โอ้ยมันยังไม่ตายเพื่อนมันเหลือนิดนึง
ตายไซเหี้ยกระโดดขันเออ โอ
เฮ้ย้ อ้าวเล่นจบงี้เล่นอะไรต่อเนี่ยเฮ้ย ง่ายไปเปล่า
อ้าวเดี๋ยวเล่นต่อเนาะ เอ้ยชนะไอ้สัตว์
เอาเล่นจบงี้เล่นอะไรต่อเอ้ยง่ายไป
เอ้ยพี่